มื้อนี้อีพ่อมาหา อันทั้งเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเป็นพ่อเฒ่าทั้งเป็นทั้งพ่อเอาสารพัดพี่น้องอยู่บ้านหนองเมียงเพิ่นมาหาสิบ สิบปียี่สิบปีแล้วบ่ได้มาหาลูกหาหลานมาซื้อต้นลิ้นจี่นำเกษตรหมูเกษตรหมูก็ดีใจบัดนี้ทั้งแจกทั้งแถมเงินนำเพิ่นก็ได้พี่น้องอันนี้คือว่าเงินขวัญถุงได้สาธุอีพ่อมาหาบัดนี้ลูกหลานสิให้ได้ซื้อแล้วแถมก็แถมแล้วมันบ่
ครับ
บัดนี้เป็นของฝาก
ครับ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 
ปลูกแล้วให้อยู่ดีไม่แห้งให้อายุยืน
ครับครับ
นี่ให้เป็นลมโพลมไส้ของกกไม้นี่ละ
จ้ะ
ครับครับครับ
นี่จะเริ่มต้นอีกแข็งแรง หุ่นก็เจ้าหั่นล่ะเดี๋ยวงอจังหน่อย นี่ครับติจีนอพ่อหนึ่งปลาเงามาหาคือว่าสุดยอดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วพ่อ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสี่ปีนี่
โอ้ยเป็นเบ้าจัง เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
อันบัดสี่สี่เจ็ดเจ็ดเบิ่นหมดนี่
บ่แม่น
เอาไปเบิ่นเนาะ
คันเลขกันเก้าเจ็ดสี่
นี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ด
กันตัว
โอ้เลขดัง
ดังอย่างนี้สิซื้อบัดบ่ซื้ออยู่กับเพิ่น
เอาเอาเถอะ
คันเว้าเลขยามใดมีแต่เลขดังบ่ได้ซื้อเที่ยเลขเว้าถือทุกงวด
เจ คอยสิคอยสิเบิ่นเนาะมื้อนี้เจ็ดเจ็ด
ว่างั้นก็ว่าสามศูนย์ห้ามันออกห้าศูนย์สาม
อืมบ่ไปบ่มาอันบ่ วันนี้ก็ ปลาเหงามาหาก็สุดยอดเพิ่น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 นี่เพิ่นอีกน้องสาวผู้หนึงเพิ่นทั้งเพิ่นเจ้เพิ่นกับบ่เพิ่นกับเสียนึกเพิ่นแล้วมาหา บ่มาจักเที่ยแล้วนึกเนาะ
บ่ฮู้จักฮอดทาง
เด้ เด้
บักอ้างว่ามาลงป่าสวนอยู่ติดหนอง
มาลงป่าอยู่รอบนึงอยู่ ก็ มาก็ดีใจเนาะพี่น้องได้ของฝากไว้แล้วก็ เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวจังอีกก็จะได้อีกบ่ของฝาก
บ่เอาอย่างนี้อีกบ่เอาดอก
ปุ๋ยก็อยู่ร้านค้าเสียกรการเกษตรบ่ได้ปุ๋ย เอาแต่พี่น้องเนาะ ขอบคุณผู้เฒ่ามาหาครับผม